สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเจอกันที่ สวนครูตั๊บนะครับ วันนี้ที่ช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ ห่างหายกันไปเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็พอดีเสริมเรื่องจากคุณพ่อไม่สบายนะครับแอดมิด อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ เลยไม่ได้มา นำเสนอคลิปนะครับให้กับ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านดีขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะดิสชาร์จได้ใน วันสองวันนะครับ ก็เลยได้ มีโอกาสมาลงคลิปนะครับนำเสนอนะครับ วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นทุนกำไรนะครับ ในการที่ เราจะเลี้ยง หมูแม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะ ขายลูกหมูนะครับ ผมเพาะพันธุ์ลูกหมูขายนะครับ ซึ่ง ก็ จะพาไปศึกษาว่ามันมีต้นทุนมีกำไรเท่าไหร่นะครับ ในแม่หมูหนึ่งเล้านะครับหนึ่งคอกนะครับ ว่าเราจะ เลี้ยงแล้วได้ลูกหมูกี่ตัว ขายแล้วได้กำไรสักกี่บาทนะครับ ในหนึ่งคอกหนึ่งเล้าในหนึ่งรอบแต่ละรอบนะครับ ผม ก็ เผื่อเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ที่อยากจะลอง เลี้ยงหมูนะครับ เพื่อที่จะ ขายลูกหมูนะครับ ผมขาย ลูกหมูในช่วงนี้ก็ราคาดีนะครับ ราคาดีนะครับ ก็เลยอยากจะมา ถ่ายทอดในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่มัน ผิดพลาดยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เพราะว่า ในสวน นะครับ หรือที่ฟาร์มของเราจะใช้อาหาร สำเร็จรูปนะครับในการเลี้ยงนะครับ เนื่องจากว่า เรามีเวลาจำกัดนะครับ ผมมีเวลาจำกัดเพราะว่าต้องมีงานประจำด้วย ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้อาหารที่ เป็นสูตรที่ ลดต้นทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีที่หนึ่งนะครับ ในการทำอาหาร ลดต้นทุน แต่ว่าในนี้เราจะ นำเสนอในภาพรวมเกี่ยวกับการ ใช้ต้นทุนเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับสำหรับท่านที่จะเลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมตามไปครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับผมเพื่อนๆครับ ก็ อันนี้เป็นหมูแม่พันธุ์นะครับที่ คลอดไปสองแม่นะครับ เดือนนี้นะครับ ก็คลอดในช่วงที่ ที่ผม ไปดูแลคุณพ่อนะครับ ที่แอดที่คุณพ่อแอดมิดพอดีนะครับ ก็เลยไม่ได้ ทำคลอดหมูชุดนี้นะครับ เป็น คุณภรรยากับ พ่อตานะครับ คุณครูตั๊บนะครับทำคลอด นะครับ แล้วก็มีคุณลุงช่วยนะครับ ก็ นี่ครับที่จะพามาศึกษาด้วยกันว่า ในแม่หมู นะครับหนึ่งเล้านะครับ มันจะใช้ ต้นทุนหรือใช้อาหารนะครับ เท่าไหร่เราจะได้กำไรสักกี่บาทนะครับ นะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์หมูนะครับที่ ให้ลูกสิบสามตัวนะครับสิบสามตัวเห็นไหมครับ สวยๆแข็งแรงนะครับ อันนี้ได้ อ่า สี่ ห้าวันนะครับได้ห้าวันแล้วนะครับ เนี่ยลูกหมูห้าวันสิบสามตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็ชุดที่แล้วก็ขายไปเมื่อ เมื่อห้า ห้าวันก่อนนะครับ ก็ขายปุ๊บชุดนี้ก็คลอดพอดีนะครับก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรายได้ที่ต่อเนื่องนะครับ ก็สำหรับหมูแม่พันธุ์นะครับ สำหรับที่สวนของเรานะครับเราจะใช้อาหาร อาหารซึ่ง ราคาถูกนะครับราคาถูกก็คือ ไม่ต้องเน้นอาหารที่ ตาม ตามวัยของหมูนะครับเราจะใช้อาหารเบอร์ห้าเลยนะครับเบอร์ห้าซึ่ง ราคาก็อยู่ที่กระสอบละ ประมาณ สามร้อย สี่สิบบาทนะครับผมใช้ อาหารกระสอบละสามร้อยสี่สิบบาทนะครับก็คือเป็นอาหาร เป็นหมูที่น้ำหนัก รอขายนะครับรอขายซึ่ง มันก็จะราคาถูกนะครับ ก็อาหารตัวนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ ยี่ห้อนะครับราคาไม่เหมือนกันแล้วก็แล้วแต่ท้องที่นะครับ ซึ่ง หมูนะครับ เมื่อเราผสมพันธุ์นะครับอันนี้ผมจะคำนวณจากผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์ปุ๊บนะครับเราเริ่มให้อาหารนะครับ ที่นี่เราจะให้เช้าหนึ่งกิโลนะครับเย็นหนึ่งกิโลนะครับ ก็ เช้าหนึ่งกิโลเย็นหนึ่งกิโลก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจาน หนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะครับ ตอนเช้าหนึ่งตอนเย็นหนึ่งนะครับก็ ราคาก็จะอยู่ที่ ประมาณหนึ่งกระสอบก็ สามร้อยสี่สิบบาทนะครับก็จะ กินได้ประมาณสิบห้าวันนะครับเพราะว่า หนึ่งกระสอบมีสามสิบกิโลนะครับ กินได้สิบห้าวันก็ต่อตัวนะครับต่อแม่หนึ่งเล้านะครับอันนี้เราจะ คำนวณ ต่อตัวนะครับ คำนวณ อาหารประมาณเจ็ดกระสอบนะครับเจ็ดกระสอบ ในระยะเวลาหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับตั้งแต่ที่ ผสมพันธุ์หมูนะครับติดแล้วแล้วก็ นับไปอีกหนึ่งร้อยสิบห้าวันจน เข้าสู่ระยะคลอดนะครับก็ประมาณ เจ็ดกระสอบนะครับ ก็คำนวณคูณไปแล้วสามร้อยสี่สิบคูณเจ็ดก็จะตกอยู่ที่ สอง พันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ในระยะที่จะใกล้คลอดนะครับ ประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับ ผมก็จะให้อาหารเป็นอาหารหมูนะครับที่ เข้าสู่ระยะใกล้คลอดนะครับ เพื่อที่จะบำรุงนะครับบำรุงเขาบำรุงลูก แล้วก็ ให้ มีการสะสมพลังงานนะครับในการที่จะผลิตน้ำนมให้ลูกหมูนะครับ นะครับ ก็มาเน้นอาหารในช่วงสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ นะครับ ก่อนที่จะคลอดนะครับเป็นอาหาร หมูระยะ ใกล้คลอดนะครับหนึ่งกระสอบนะครับหนึ่งกระสอบก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยแล้วก็ หลังจากนั้นหมูก็จะคลอดลูกนะครับแม่พันธุ์หมูก็จะคลอดลูกนะครับหลังจากครบกำหนด คลอดลูกนี้ จนลูกคลอดออกมานะครับ แล้วก็ เอา ลูกออกจากแม่นะครับ จนจำหน่ายก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสักยี่สิบวันนะครับ หมูก็จะเริ่มเป็นสัตว์นะครับ ก็จะ เข้าสู่ระยะการผสมพันธุ์ต่อไปซึ่งผมก็จะ คำนวณไว้สัก สี่สิบห้า วันนะครับตอนที่ ลูกหมูยังกินนมแล้วก็ยาคอกนะครับยาจากนมแม่มาก็บวกอีกยี่สิบวัน นะครับเป็น หกสิบ ห้า วันนะครับ หกสิบห้า วันก็ ใช้ระยะ เวลาประมาณ สี่สัปดาห์นะครับ ก็เมื่อกี้เราคำนวณแล้วก็ประมาณ สอง สองสัปดาห์ต่ออาหารหมูหนึ่งกระสอบนะครับก็ใช้ไปประมาณสี่กระสอบ นะครับก็ จำนวนเงิน หนึ่งพันสามร้อยสาม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมี ค่า วัคซีนค่ายานะครับสำหรับฉีดให้ หมูนะครับ ตอนทำคลอดนะครับแล้วก็ฉีดให้ลูกหมูนะครับพวกธาตุเหล็กนะครับ พวกธาตุเหล็กนะครับ ก็ผมจะให้ค่าวัคซีนค่ายาไว้ประมาณ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยนะครับห้าร้อย ห้าร้อย ก็คิดไปสัก หนึ่งพัน แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทแล้วกันค่ายาค่าน้ำ ค่าวัคซีนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ทีนี้ก็มารวมดูนะครับค่าใช้จ่ายก็จะมี อาหารหมูนะครับ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จนะครับจนคลอดนะครับ ระยะเวลาหนึ่งร้อยสิบห้าวัน ก็ใช้อาหารไปเจ็ดกระสอบราคา หนึ่งพัน สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ อาหารหมูนะครับ หลังจากคลอดลูกนะครับจน หย่าลูกนะครับ หย่านมลูกหย่านมแล้วก็ อีกยี่สิบวันที่เป็นสัตว์ถึงจะได้ผสมก็รวมกันสักหกสิบ หกสิบวันนะครับก็ใช้อาหารไปสี่กระสอบนะครับคิดเป็นเงินก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วก็ค่า ค่ายาค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ รวมไปแล้วก็ต้นทุนนะครับ ในแม่พันธุ์หมูนะครับ หนึ่งคอกหนึ่งเล้านะครับ ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับตีไปประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ นะครับที่สวนทูตับนะครับ ห้าพันห้าร้อย ทีนี้ก็มา ดูว่าเราจะขายลูกหมูราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งช่วงนี้ราคาลูกหมูนะครับ ผมจะตีราคาไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ราคา ก็ดีนะครับราคาดีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็จะ คูณสักเฉลี่ยเอาสิบสองตัวนะครับ เอาเยอะไว้ก่อนแล้วกันนะครับสิบสองตัวนะครับเพราะว่าบางทีคลอดมาก็สิบสี่ สิบห้าตัวก็มีนะครับ เยอะสุดก็สิบหกตัวนะครับ ก็เอาเฉลี่ยประมาณนี้นะครับประมาณ สิบ สองตัวนะครับคูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้ เงินมา สองหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ทีนี้เราก็มาลบ ต้นทุนเมื่อกี้นะครับก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็จะได้กำไรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ ต่อคอกต่อเล้านะครับ ต่อคอกเลยนะครับ ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมก็จะเฉลี่ยนะครับบวกลบ เผื่อมันจะมีลูกหมูตายนะครับ ก็เฉลี่ยสัก หมื่นสองพัน ถึง หมื่น หมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ นี่นะครับ ต่อแม่นะครับต่อแม่นะครับ ในระยะเวลา ในระยะเวลา ก็หลายเดือนพอสมควรนะครับ เป็นสี่เดือนนะครับ สี่เดือนนะครับ สี่ห้าเดือนแม่ หมูนะครับหนึ่งตัว นะครับ ให้ลูกออกมาจนได้ขายก็ ทำกำไรในแต่ละรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เฉลี่ย ก็เฉลี่ยนะครับ ก็เฉลี่ยก็ตกประมาณเดือนละ กำไรต่อแม่ก็ประมาณ สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ต่อแม่นะครับต่อแม่นะครับ ถ้าเรามีสองแม่นะครับเราก็จะได้กำไรเฉลี่ย เดือนละ ห้า หกพัน หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับ เราก็จะมีเงินกำไรต่อเดือนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับ ก็คือ เราก็ต้อง อ วางแผนนะครับว่าเราจะให้ลูกหมูคลอด ต่อเดือนสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นรายได้ต่อเดือนให้เราเป็นอย่างดีนะครับ เรามี เรามีแม่พันธุ์หมูคลอด สองตัวถึงสี่ตัวนะครับ ในแต่ละรอบนะครับเราก็จะได้กำไร มีเงินหมุนเวียนนะครับต่อเดือนนะครับที่เป็นกำไรแล้วประมาณเกือบ หมื่นสองพัน นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนในสวนนะครับในครัวเรือนของเรานะครับผม อันนี้ก็จะพามา ดูต้นทุนคร่าวๆนะครับ เฉลี่ยแล้วคือแม่หนึ่งเล้าหนึ่งคอกก็จะได้กำไร เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ ผมก็จะให้เป็นเดือนเลยนะครับประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับต่อเดือนนะครับ แต่ถ้านับเป็น เป็นคอกเป็นเล้าแต่ละรอบก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อันนี้นำเสนอในส่วนของอาหารสำเร็จรูปนะครับไม่ได้ทำอาหารลดต้นทุนนะครับเนื่องด้วยเวลาเราจำกัด นะครับก็ มี สงสัยนะครับหรือว่า ให้คำแนะนำนะครับท่านใดที่เลี้ยงอยู่นะมาแลกเปลี่ยนนะครับก็ เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับลาทุกท่านเลยนะครับเช้านี้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ